สร้างสรรค์ความบันเทิง ดูเพลินๆ สบายๆ สไตล์ Angel Channel
หาเลย
เก่งจังเลยอะคะ
โอ้แม่ง
โมเดลน้องยกตัวไปไหลไปเรื่อยเลยลูก
อืม
เอาอันเนี้ยเอา
พี่พิษซ้อมพี่พิษซ้อม
อันนี้เดี๋ยววันที่เก้าเอาเอานี่ไปชุดเนี่ยไปเลย
อาป้าไหมไม่อยากหาป้าแล้วแปลกๆอาคุณจ้า
เซ็นให้แล้วนะบุ๋มก็ต้องเซ็นอีก
อาคุณเก่งเก่ง
เปลี่ยนคุณบุ๋มอ่ะ
เอาไปให้พรุ่งนี้ใช่ไหม
ชุดแบบ
ดีให้เปลี่ยน
ยี่สิบเก้าเขานัดอ่ะ
เปลี่ยนชุดได้ดีให้เปลี่ยนชุดเหรอคะ
ชุด
จะ
ยี่สิบ
วิลิส
ได้ใส่
เก้าเดือนนี้แหละ
มาหลามาก
อีกไม่กี่วันนี่แหละ
สเปงมัน
ยี่สิบเก้าลีไม่อยู่
ก็งั้น
ไม่ไม่แต่งตั้งใครก็ได้
แม่ไปเกาหลี
ให้แต่งตั้งใครก็ได้ที่เป็นตัวแทนเจ้าของรถครับ
บลองอ่ะพี่จุ๋ม
เราจะให้ใคร
ไม่ชอบไม่ชอบ
ถ้าไม่มี
ให้พี่บอลไป
ได้แต่ไม่แต่ว่ามันมันต้องไปคุยเรื่องไอ้นี่หนึ่ง
เขาไม่รู้เลย
โอไม่ดอกลันทม
จริงๆก็ทนายก็ได้
คุณเปลี่ยน
ฉันเคย
ทนาย
ชับให้นะ
เด็ดดมฉัน
ก็ได้
แต่แม่
เคยเด็ดเล่
คุยกับคุยคุยกับ
ไอ้ยะเอ๊ะ
น
ฝ่ายกฎหมายของเขาเขาบอกเขาจะเคลียร์ให้เขาคุยลูก
โอไม่ดอกลันทมฉันเคยเด็ดดมฉัน
ไม่อันนี้ยังไง
ยังยืดขนาด
เคยเด็ด
ก็ต้องไปเพราะมันออกมา
นี้ดีอยู่เลย
เล่น
เป็นกระดาษ
มีเธอ
เด็ดเช้าเด็ดเย็น
มันดันออกมาแล้วแต่จริงๆมันไม่ควรออกมา
เด็ดเช้าเด็ดเย็น
มองหน้าพี่จุ
เราจะให้
แล้วแล้ว
ป้าบุ๋มเปลี่ยนเสื้อก่อนนะ
ทำอะไร ก็โทรไปคุยกับคนที่ทำเรื่องแล้วอ่ะ
มันอยู่ในไลฟ์เธอ
เอาเหรอ
สวยจัง
เขาบอกแค่ไปเดี๋ยว
เออ
อ่ะ
เลย
ก็จบแต่ต้องไปเพราะมันดันออกมา
พี่พีทพี่พีทมา
สวยจังเลย
ขอ
หน่อย
ผมเหี่ยวเต็มเลยอ่ะ
ขอไปก่อนได้ไหม
ให้มันไหลจับ
สวยจังเลย
ก็โทรไปคุย
อ่ะให้ไหนจะให้เอาเป็ด
ต้องโทรไปคุยผม
นั่น
ขึ้น
ส่งเบอร์ให้เลย
ไหลอ่ะ
เป็ดตกกระป๋องแล้ว
ผมได้เบอร์มาแล้ว
โอ้
เดี๋ยวกล้องก่อน
โอ้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปลี่ยนชุด
รู้แล้วโอ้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 
ความวุ่นวายกลับมาเหมือนเดิม
โอ้ไหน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 ดูโอ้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 ใครทำหนูโอ้โหโอ้โหฉลาดมากหลานย่า
แว่นเนี่ยเอามาจากรถเบนซ์นะอยู่นี่นะ
เอามาย่านั่นแหละให้ใส่มา
มาใส่ลูกหลานย่า
ตลกอะจริงๆ
โอ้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 เพราะ
ทุกอย่าง ตอนแรกอยู่ที่นั่นก็เงียบสงบมากนะครับกลับมาวุ่นวายอีก
โอ้เขาไม่ชอบเสียงดัง โอ้โอ้ฝันโอ้
เขาไม่ชอบเสียงดัง
แล้ว
จ้าจ้าจ้า
เลยล่ะ
จ้าจ้าอาจารย์เอ๋
ตูดย่นใช่
อาจารย์เอ๋โอ้ย่าย่าโอ้โอ้ดึงผมย่าดึงผมย่าดึงผมย่าโอ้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 จ้าจ้าฝันเอ้ย
อุ้ยน้องโป
โอ้เดี๋ยว
เดวอะไร
ทุกคนขำเหรอ
โอ้แม่
โอ้ ใส่ชุดใหม่ลูกใส่ชุดใหม่
เป็นกุมารเลย
โอ้โอ้สวยจริงชุดนี้
อย่าเพิ่งมันโป๊ะ
ตาราง ของเดือนนี้งานคู่เต็มเลยนะครับเดี๋ยวอัปเดตให้นะ
อาจารย์ฉันฉัน
จริงๆแล้วก็
โอ้โอ้โอ้แป๊บเดียวเนี่ยสวยแล้ว
เอ่อ
สวยเสื้อจะเป็นแฟน
วัน เดี๋ยวนะถ้าจำไม่ผิดอะครับวันที่
โอ้ยอย่าหยิกย่าอย่าหยิกย่าเจ็บ
เอานะ
วันที่ยี่สิบเจ็ด มีดีเซ่ครับแล้วก็ วันที่สามเอ็ด
ได้ลูกเป็นอะไรแล้วเนี่ย
ไปไปหาแน็กกามินนะครับไปหาแน็กกับกามิน
โอ้ลูก ไอผิด
อย่างงี้
วันที่สามเอ็ดนะแล้วก็
ไป
มีอะไรไม่รู้มีเต็มเลยอะงาน
โป๊
โอ้
อ๋อ
ป่ะ
โอ้
มียี่สิบหกยี่สิบหก
ใส่โป๊ป่ะ
ใส่อู้ด้วยแหกขา
ไปงานที่โรงพยาบาล World Medical นะครับงานคู่ครั้งแรกนะครับใช่ใช่ใช่ยี่สิบหก
เอาไอ้นั่นมา รองเท้าถุงเท้าล่ะ
หนึ่งสองสามเอ้า
ไปเจอกันได้
พี่พีท
วุ่นวายนะตลกดีนะ
เอา ไปคืน
อุ้ย
หลับตื่นเลย
ไม่หลับมาในรถ
ได้เดี๋ยวเอาที่รัดหัวออก
นี่นี่
ยิ้มแล้ว
เอายิ้มแล้ว งงมาก
ใหญ่ๆแล้ว
เอาไปปะล่ะเอาไปดิ
ง่ายอย่างนี้เลย
ไปกินข้าวกันตรงนี้เอง
เดี๋ยวเราไปกินข้าวข้างนอกแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวว่างๆมาใหม่ นะ มันใช่บรรยากาศที่คุ้นเคยถูกต้อง <laughs> หายไปหลายวัน
ทุกคนคิดถึงแย่
แปดห้า
เข้ามาดูกันเต็มเลย จริง
เอาจุกหล่นพื้นแล้ว จุกหล่นพื้นพี่พีชจุกหล่นพื้น
โอ้โอ้ดูดู
ไหนครับ
ย่าโอ้โห
ย่า
คิดไปเอง
ย่าละตัวดีตอนเนี้ยย่าเป็นคนให้หนูใส่นะ
ๆพี่จุ๋มครับ จุกหล่นพื้นไปแล้ว
โมเดลย่าลีดูย่าลีแต่งตัวให้หลานให้น้อง
นี่ก็เมื่อไหร่จะเลิกดู
น้อยน้อยน้อย
หลานย่าน่ารักมาก
มันมันไม่อยู่
ชุดเนี่ยย่าเป็นคนหานะ
ได้ไม่มีปัญหาเลย ดีกว่าเป็ดเยอะมาก
โอ้พี่พีทแต่ไม่น่ารัก
โอ้โอ้โอ้
พี่พีทฝึกไว้แล้วถ้าสมมติมีลูกแฝดพี่พีทต้องอุ้มแบบสองข้างเลยนะ คนละข้างอะ
ตำรวจทองหล่อโทรมาแล้วเนี่ย
เอาก็คุยดิ
ไม่ใช่อีกเจ้า
อ๋อนั่นร้อยโท
เออเดี๋ยวคุยกับเขาก่อนว่าตอนนี้ต้องต้องทำไงนะเขานิสัยดีมาก
คุยพี่คุยก็คุยว่าจะไปก่อน
แป๊บนึงเขารับโทรศัพท์แป๊บนึงอุ้มน้องก่อนโทรศัพท์แป๊บนึง
เราต้องใส่อีเมลใครเบอร์โทรศัพท์เออ
น้องโตไวมากมากี่ทีน้องก็
แล้วดอกไว้บนบนหัวพอดีเลยอ่ะ
พี่นนท์พี่นนท์
พรุ่งนี้ขายของดีกว่า
ว่ายังไงเอาไหม
ตุ้งล้างแล้วเหรอ
ล้างแล้วล้างแล้ว ตุ้งแช่คนน้ำร้อนเรียบร้อย
ไว้ข้างนอกนะ
ได้
รหัสเลย
เลิกเหรอคะโอ๊ย
รหัส
เหมือนในนี่นี่เอาไว้ตรงกลางหัวพอดีเลย
รหัส
เอาไว้ตรงกลางหัวน้องพอดีเลย
บ้านเราบ้านเราเชื่อ
หาจุ๋มป่ะพี่จุ๋มลองยื่นมือดิ
จิตาชัยอ่ะเออจิตาชัยมันเป็นตัวเลขพ่อ
อ่ะยื่นมือ
ตัวเลขก็หนึ่งสองสามสี่ห้า
สวัสดีครับ
ไปค่ะ
แล้วเขาไปเขาโยกตัวเลย
โอ้จะร้อง
ไปปะอ่ะเดี๋ยวไปอีกสิ
จะมาไหมคะ มาไหม
ไม่หรอพ่อ
ตอนสงสัยอยู่
ไม่ใช่นะ
จุ๋มไง
ลองทำหน้างง
งงง
ทำหน้างง
มีเธอมาไหม
ไม่มาไม่มา
มาหาน้าฟังไหมมีเธอมาไหม
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วแม่เขาสิแม่มา
เขากำลังสงสัยอยู่ว่านี่ใคร
อย่าทำให้ขายหน้าแม่บอกอย่าทำให้ขายหน้า
เราจะไปขอไปเนี่ย
ไหนมา
เกาหลียี่สิบเก้า
ไปเที่ยวดีกว่า
วิมีมีของให้ไหนหนึ่งชิ้น
ไปเที่ยวกับพี่ฟังไหม
ทำไมคนนี้โอนตังแค่นี้วะ
กินส้มไหม
พี่พีทอ่ะพี่พีท
มีเครดิตอยู่ไหนเขาบอกมีเครดิตอยู่
ขวัญจิ
อ่ะพี่พีท
ดึง
แฟนลงไลฟ์ก่อน
ดึงเขาชอบดึง ดึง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 
อย่างนี้เหรอครับ
ดี
อันนี้เหรอมีไหมน้อง
แอดมินก่อนไหนไหนมาดูนี่พี่หน่อยดินี่คืออะไรเนี่ย
พี่คอน้อง
ไม่น้องเขาแข็ง
น้อง
ชมพูชมพูอยู่ไหนอ่ะเปลี่ยนไงคู่นี้แล้วเขาจะจ่ายเพิ่ม
มาเลยนี่ค่ะ
น้องมองอะไรอ่ะ
คอน้องเป็นอย่างนั้นเลย
น้องมองอะไร
จี
นี่ปะ
แม่เป็นไงล่ะ
ไม่ได้เพราะว่า
เป็นไงล่ะ
มาแล้ว
ให้เธอหนึ่งอัน
อุ้ยอันนั้นยังไม่ได้ติดเลยอ่ะพี่บุ๋มพี่บุ๋มติดยัง
ยัง
อยู่ในกระเป๋า
น้องมองอ่ะ
พี่บุ๋มพี่อยู่ไหน
เอ้ยเอา